เอาละครับ มาต่อให้จบวันนี้นะครับ ก็มีอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นอ๋อเป็นคู่ระหว่าง อัสสัมชัญนะครับ กรุงเทพ ใช่เปล่า ไม่แน่ใจ ผิดพลาดขออภัย แต่รู้ว่าเป็นอัสสัมมาแหละ กับทีมสตรีวิทยาสองนะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าเกมป้องกันนะครับ ก็คืออัสสัมเนี่ย ข้อได้เปรียบก็คือตัวผู้เล่น มี ตัวดีกว่าว่างั้นเถอะ แล้วก็มีผู้เล่น ที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นฟิลิปปินส์สองคนนะครับ เบอร์สี่กับเบอร์แปดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ลองมาดูครับ ก็เริ่มเกมรับของอัสสัมก็คือการ press นะครับ ทั้ง full court half court แล้วก็โซนนะครับ เนี่ยฮะ พอเนี่ยเขา press press กดดันนะครับ ให้ให้ส่งส่งยากนะครับ พอส่งยากก็เสีย turnover นะครับ ลองดูต่อครับเนี่ยแล้ว จังหวะแบบนี้คือ ลอยสูงนะครับ ทุกคนมองบอลหมดนะครับ หลังรั่วนะครับ ก็กินฟาวไปนะครับ ก็เดี๋ยวจังหวะ เริ่มการป้องกันจากการเนี่ยครับ พอเป็นฝ่ายป้องกันปุ๊บ กลับมาตั้งเลยครับ แต่จังหวะนี้อ่าโอเค ดีดีนะครับ เนี่ย นี่ครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าบอล อยู่เส้น baseline หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงมุมนะครับ ทางทีมก็จะทำการ double นะครับ double team นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาให้ให้เขาให้เขาตายนะครับ แต่ว่าให้เขายิงยากเฉยๆนะครับ เป็นการเร่งเร่งจังหวะให้เขายิงนะครับ จะทำให้เกิดการ เเร่งจังหวะยิงทำให้ความแม่นยำมันลดลงนะครับ นะ ก็เก็บบอลได้ครับ ก็ ไปบุก อันนี้ โอเคครับ ดูกันยาวๆนะครับ ประมาณ อ่ะลองดูเพลงนี้ครับ นี่ฮะ ผู้เล่นกาดจ่ายนะครับ ส่งแผนไปให้เพื่อนนะครับ โดยการเคาะที่หลังหัวนะครับ จับหัวนะครับ เป็นการเซตแผนนะครับ เหมือนแบบเสียแต้มแล้วก็เรียกแผนนะครับ เซนเตอร์ก็เซตนะครับ เห็นไหมฮะ เซตจังหวะตัวแรกนะครับ ตัวสองนะครับ ตัวสามนะครับ อันนี้คือแผนเดียวกับ ไอเวอร์ซันซีรีส์ของทีม Denver Nuggets นะครับ ที่ผมเคยทำให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ เป็นแผนเป็น play ที่ มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ ผู้ฝึกสอนก็มาใช้กันหลายหลายโรงเรียนนะครับ แต่ดูชัดๆกันอีกทีหนึ่งครับ คนที่จะยิงคือคนนี้นะครับ น้องเบอร์สิบเอ็ด สกรีนตัวแรกเห็นไหมฮะ จังหวะที่สกรีน ปีกตัวนี้ครับเขาก็เปิดพื้นที่นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมฮะสกรีนตัวที่สองนะครับ จะเป็นจังหวะนี้ครับเขาน้องคนนี้คนที่เป็นคนชูตเนี่ยครับก็จะเลือกว่าจะ ไหลลงไปไปรับบอลใต้ข้างล่างนะครับหรือว่าจะ fade ออกมายิงนะครับ ใน play นี้ครับเห็นไหมฮะถ้าตัวเนี้ยตัวป้องกันเขาอะหดนะครับเพราะว่า เขารู้ว่าเดี๋ยวต้องโดน cut ล่างเขาหดนะครับ ผู้เล่นที่เป็นคนยิงเนี่ยก็ถ่างออกมานะครับเพื่อจะยิงได้ครับ แล้วก็ติดสกรีนด้วยนะครับด้วยเซนเตอร์นะครับ นั่นแหละครับเรียบร้อยนะครับ play นี้ก็ผมทำให้ดูแล้วนะครับที่เป็น Iverson Series นะครับมีทั้ง เอ ไอ Rip เอ ไอ Flare เอ ไอ Flat นะครับลองไปหาดูได้ครับ เสร็จแล้วนะครับพอได้แต้มปุ๊บ pressing ทันทีนะครับเห็นไหมฮะ กดดันเต็มสนามนะครับ แต่จังหวะนี้นะครับ เซนเตอร์ ดันขึ้นมาสูงเกินไปนะครับ ทำให้ มีพื้นที่เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในในแนวเดียวกับผู้เล่นตัวบุกนะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยครับจังหวะนี้ป้องกันดีครับลุมสองปุ๊บเขี่ยบอลได้ อ่า จัมบอลนะครับลูกนี้มีการหยุดกันเกิดขึ้นนะครับ ดูว่าเขาจะเรียกแผนอีกไหมครับอ่าทีนี้เรียก เรียกสกรีนนะครับ โดนเขี่ยบอลออกข้างไปครับ ทีนี้มาดูแผนส่งข้างนะครับของอัสสัมนะครับ ผมได้ยินน้องเขาเรียกชูนะครับเพราะว่าคนนี้พูดไทยไม่น่าจะได้ครับเป็นฟิลิปปินส์นะครับคนที่ส่งบอล แผนนะครับเซนเตอร์ยืนคู่บนนะครับแล้วก็ คนที่ยิงยืนฝั่งเดียวกับบอลนะครับคนนี้ก็ ไป สกรีนให้ครับแล้วก็ cut แล้วลองดูครับ ปึ๊บเห็นไหม วิ่งผ่านฉากนะครับเพื่อมารับบอลนะครับ ถ้าเปลี่ยนนะครับ เนี่ยฮะเขาเปลี่ยนเห็นไหมฮะ พอเปลี่ยนปุ๊บ คนนี้เปลี่ยนทิศทางครับ ขึ้นมารับตรงหัวกะโหลก นะครับปุ๊บเซนเตอร์คู่สองคนปิดประตูใส่ครับ จังหวะนี้ถ้าถ้ามีเวลาก็คงจะได้ยิงสามนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คือเล่น pick and roll ต่อ นั่นแหละครับ จังหวะทำได้ดีครับ แต่ว่าจบไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ทางสตีวิทก็ มีผู้เล่นที่เซนเตอร์ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มี เนี่ยฮะปืนยาวนะครับ ทีนี้มาเล่นตัวตัวนะครับ เซนเตอร์นะครับ จังหวะนี้ เซนเตอร์ของทางอัสสัม เขาตัวใหญ่ครับ สามารถพิงไถบอลได้นะครับ แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นลองดูครับ น่าแหละครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าด้วยความที่ น้องเขาอ่ะเป็นคนตัวใหญ่แล้วก็ เจอแต่ผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่าครับ ทำให้เขาอ่ะไม่ค่อยจะก้มนะครับ พอเจอคนที่เป็นตัวความสูงสูสีกันเนี่ย พอเขาเขาก้มไม่ลงปุ๊บเนี่ย บอลมันก็เคาะสูงก็เกิดมีช่องว่างให้ล้วงได้นะครับ พอปัดได้ก็ เกือบเสีย turnover นะครับ ตอนนี้ ขโมยบอลได้นะครับ อ่าเป็นผมดูแล้วก็นักบาสฟิลิปปินส์ก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับ อ่าจังหวะนี้ครับเห็นไหมฮะมัวแต่มองครับว่า เพื่อนอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับในคลิปที่แล้วที่น้องคนนั้นเขาไม่ยกมือนะครับที่หลุดมาใน pressing นะครับ แต่ดูน้องคนนี้ครับ เห็นไหมฮะเขา ทิปไปที่ ห่วงนะครับเขาไม่ได้หาตัวนะครับแต่ว่าจังหวะกระโดดเนี่ยมันก็ต้องมีปะทะกันอยู่แล้วนะครับแต่จังหวะนี้ก็ผู้ตัดสินไม่ได้ไม่ได้เป่าว่าเป็นฟาวล์นะครับ อ่าเป็นทิปได้นะครับ ว่าขึ้นตรงๆเหมือนกันก็ ตัดสินยากครับลูกนี้มันเร็วครับ แต่ก็ยิงไม่ลงครับ ถัดมาครับอ่าสตีวิทนี่ต้องใช้ ปืนยาวอีกแล้วครับไม่ลง แผนของสตีวิทยังไม่ค่อยสำลิดผลเท่าไหร่นะครับ นี้มีอะไรให้ดูไหมนะครับ โอเค น่าจะแผนเดิม เปลี่ยนแผนนะครับใช้ตัวตัวตัวใหญ่นะครับสกรีนให้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่สกรีนให้เลยนะครับ แล้วก็ออกมารับบอลนะครับ เล่นตัวตัวครับ เหมือนจะฟาวไปก่อนครับ จังหวะนี้ ขออีกทีครับ พอบอลได้ฟาวปุ๊บเนี่ยส่งหลังนะครับ เนี่ยฮะ ทำฉาก สองครั้งนะครับ double screen นะครับ แล้วก็ยิง นี่ฮะจังหวะสอดนะครับ เพื่อดึง ตัวผู้เล่นออกไปตัวประกบออกไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ คือไม่ต้องไปถึงกับ ไม่ต้องไปทิปเขาไม่ต้องหวังว่าจะทิปโดนครับ แค่เร่งแหย่จังหวะให้เขาให้เขาเร่งนะครับ ก็การยิงก็จะลดความแม่นยำไปได้เยอะแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า ลูกนี้ฉลาดนะครับ อ่านทางบอลแล้วก็ดักได้นะครับ แล้วก็ pressing ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ บอลลงปุ๊บ press ทันที ลุมสองครับ อ้าว จังหวะ นี่ครับ พอเขาเร่งจังหวะก็ไม่ใช่จังหวะตัวเองก็ ยิงยากนะครับ ดูต่อครับ ลุมสอง นะครับ จังหวะอย่างนี้ควรจะยิงนะครับ ไม่ควรส่งแล้วนะครับ สุดจังหวะแล้วหมดจังหวะก็ก็ควรจะไปเสี่ยงเอาที่ห่วงแล้วนะครับ โยนไปเพื่อแย่ง rebound ก็ยังดีครับ อย่างนี้เสีย turnover ครับ ก็สู้กันต่อครับ น้องเบอร์สิบเอ็ดนี่ เล่น พี บี แอล ด้วยนะครับ อ่า นี่อีกทีนึงครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือเล่น pick and roll ครับ เห็นไหมฮะ เซนเตอร์ขอไม่ให้ อ่า เรียก pick and roll นะครับ แต่ทีเนี้ย เซนเตอร์แทนที่จะมาสกรีนให้ด้านล่างครับ กลับไปสกรีนให้ด้านบนนะครับ ซึ่งเซนเตอร์ตัวป้องกันเนี่ยก็รองอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้น้องเขาต้องตัดสินใจ drive ไปทางด้านล่างครับ เห็นไหมฮะ แทนที่จะเปลี่ยนมาฝั่งนี้ครับ แต่ว่าเซนเตอร์ เพราะว่า คงมีเจตนาให้ drive เข้าไปด้านด้านในครับ แต่ครั้นี้คือเซนเตอร์เนี่ยเขาไม่ตามใช่ไหมฮะเขาไปดักรอ เห็นไหมเนี่ยครับคราวนี้คือลุมสองแล้วนะครับ แต่ข้อผิดพลาดของอ ทีมรับก็คือเนี่ยฮะ ถ้าอยู่อยู่ในลักษณะขนาดเส้นแบบนี้ ต้องไม่ให้เขาหลุดไปได้ถึงเส้น baseline นะครับ ทำยังไงก็คือ ขาเนี่ยควรจะเหยียบเส้นออกหลังไปเลยนะครับ เพื่อกันไม่ให้เขา ลอดไปได้นะครับ ซึ่งจังหวะนี้ ป้องกันไม่ดีครับ ลองดูอีกทีครับ นี่ครับ center ครับ เนี่ยฮะต้องทับเส้นครับ พอไม่ทับเส้นก็หลุดนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ หมดจังหวะไปแล้วนะครับ ก็โยนทิ้งครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ เป็น traveling ไปนะครับ ก็มาดู ช็อตสุดท้ายนะครับ ที่ผม ถ่ายเอาไว้นะครับ ก็ เนี่ยฮะก็ต้องเล่นสไตล์สไตล์เนี้ยครับ อย่าไปเลี้ยงสู้ครับ พาสบอลไปเรื่อยๆครับ เนี่ยฮะ ช็อตนี้ก็ควรจะโยนนะครับ เล่น floater ก็ได้นะครับ เพราะว่าสะบัดให้ก็เพื่อนก็ไม่มีจังหวะชูตอยู่ดีครับ แล้วก็มาเร่งเพราะว่า shot clock จะหมดนะครับ แต่ว่าโชคดี ได้ฟาวไปนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เกมป้องกัน pressing นะครับของอัสสัมชัญนะครับ ก็เดี๋ยววันวันไหนทิวมา แล้วก็อัสสัมธนมาก็เดี๋ยว จะ ถ่ายมาให้ดูกันอีกนะครับ ขอจบแค่นี้ครับ